สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศที่บ้านเราเนี่ยร้อนมากๆเลยนะคะ บางวันเนี่ยร้อนถึง สี่สิบสี่ องศาเลยค่ะ ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยก็เลยต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ อย่างบางวันเนี่ยเราก็รดเช้าเย็นเลยค่ะ วันละสองเวลาเลยนะคะ ถึงอากาศจะร้อนยังไงเนี่ย แต่ต้นไม้ที่บ้านเราก็ยังงามสวยอยู่นะ แล้วมีเคล็ดลับง่ายๆที่จะมาแชร์ค่ะเป็นมะม่วงต้นที่บ้านดาวนะคะ
และนี่ก็
ขอบอกเลยว่าลูกดกมากๆ แล้วก็กำลังจะสุกแล้วนะ ต้นนี้ใครๆเห็นก็ต้องมองค่ะ เพราะว่าลูกสวยมากๆเลยนะคะ นี่ลูกนี้นะจะสุกแล้วอะ แต่ดาวยังไม่เด็ดไปบ่มนะ เพราะว่าเราอยากกินแบบว่าสุกคาต้นให้แบบว่ากรอบๆอร่อยๆค่ะ เอาไปทีเดียวเนี่ยก็กินไม่ทันนะคะ นี่ก็เป็นดอกไม้ที่บ้านดาวก็ยังงามแบบนี้สวยสู้แดดจริงๆเลยกับแพรเซี่ยงไฮ้หรือบางคนก็เรียกว่าคุณนายตื่นสายนะคะ ปลูกในกระถางก็ยังออกดอกสู้แดดกันแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับต้นนี้น่าปลูกมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นพริกที่เราปลูกไว้นะ บ้านใครปลูกบอกว่าพริกเนี่ยค่อยจะร่วงหล่นไม่ติดดอกไม่ทันแดงก็ร่วงแล้วนะคะ
ไม่
ลองลองสูตรนี้เลยค่ะ ขอบอกเลยว่าเราลองทำแล้วเนี่ยเห็นผลดีมากๆ กับพริกเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยกินพริกที่แดงๆแบบนี้โดยที่ไม่ร่วงไม่หล่นแล้วก็ไม่โดนหนอนเจาะด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
เราได้
ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปหาขวดมาค่ะ ขวดนี้น่าจะใส่น้ำได้อยู่ที่หกร้อยมลนะคะ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ตัวช่วยแรกที่เราใช้ค่ะ เป็นขี้เถ้าถ่านนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ ในถ่านก็จะช่วยปรับสภาพดินนะคะ มีสารซิลิก้าที่ช่วยทำให้ต้นไม้ต้นพืชของเราแข็งแรงและยังช่วยขับไล่มดแมลงด้วยค่ะ ตัวช่วยที่สองของดาวนะคะ ก็คือเปลือกไข่ที่เราตำป่นค่ะ ตำให้ป่นมากๆเลยนะคะ สารที่อยู่ในเปลือกไข่เนี่ยจะได้ออกมาอย่างเต็มที่ค่ะ ในเปลือกไข่เนี่ยดาวก็จะใส่อยู่ที่สองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ในเปลือกไข่ก็จะมีสารแคลเซียมค่ะ ช่วยป้องกันการหลุดร่วงของขั้วดอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเป็นผลจะทำให้ขั้วเหนียวไม่ร่วงหล่นค่ะ เมื่อเราใส่สองอย่างเสร็จลงไปเรียบร้อย ดาวก็จะเติมน้ำลงไป สำหรับการเติมน้ำเนี่ยเราจะเติมไปประมาณสักเศษสามส่วนสี่ของขวดก่อนนะ เสร็จแล้วเราจะมาเติมตัวช่วยที่สามของเรากันต่อค่ะ ตัวช่วยที่สามของเราเนี่ยก็คือผงชูรสค่ะ ที่มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เราใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการเร่งดอกเร่งผล และยังช่วยเร่งรากด้วยนะคะ ตัวช่วยที่สี่ของดาวก็คือนี่ที่เห็นอยู่นี่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เร่งการแตกยอดนะคะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยแตกยอดแตกหน่อเร็วด้วยแล้วดาวก็จะเติมน้ำลงไปนิดเพื่อล้างกรวยนะ
เสร็จค่ะ
พอเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะปิดฝาแล้วก็เขย่าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก่อนใช้นะคะ ดาวก็จะตั้งวางทิ้งไว้หนึ่งคืนเพื่อให้ตกตะกอนก่อนค่ะ หลังจากที่ทิ้งไว้แล้วหนึ่งคืนเราก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้แล้วค่ะสำหรับวิธีการใช้เนี่ยก็สามารถใช้ได้สองแบบเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ใช้ในการฉีดพ่นค่ะสำหรับการฉีดพ่นเนี่ยก็จะฉีดพ่นช่วงเช้านะก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นค่ะ ก็สักหกโมงถึงเจ็ดโมงนะเพราะช่วงนี้เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะแรกๆว่าจะกรองนะ แต่เทออกมาแล้วน้ำใสมากๆแบบนี้ไม่มีตะกอนเลยค่ะ ดาวก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำประมาณครึ่งลิตรค่ะ พอเรียบร้อยก็เขย่าเขย่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปฉีดพ่นกันได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ที่ดาวปลูกไว้ในเข่งนะ ขอบอกเลยว่ากำลังงามมากๆเลยค่ะ ไหลเขายาวทะลุเข่งเลยนะคะ
เนี่ย
แล้วก็งามมากๆสำหรับสะระแหน่เนี่ยก็ เด็ดยอดบ่อยๆนะคะ จะได้แตกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแล้วก็เป็นชีฝรั่งนะคะ
ผัก
ปลูกไว้ก็ได้กินค่ะ อันนี้เป็นผักคะน้าเคลนะคะ เก็บกินตลอดเลยค่ะ แล้วก็งามมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นไดโนเคลแบบนี้นะคะ
นะคะ
ก็กำลังงามเลยค่ะ แล้วก็สู้แดดมากๆเลย เพราะช่วงนี้เนี่ยตรงนี้แดดแรงมากๆช่วงกลางวันนะคะ จะเห็นว่าบางต้นเนี่ยใบเริ่มไหม้เลยนะคะ และวิธีที่สองก็คือการใช้รถค่ะ ดาวใช้น้ำอยู่ที่ประมาณห้าลิตรนะคะก็จะใช้น้ำด่างขี้เถ้าสูตรครอบคลุมของดาวเนี่ยประมาณอยู่ที่
ดาว
สามสิบถึงสี่สิบ ซีซีนะกะเอาแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็นำไปรดพืชผักของเราต่างๆได้เลยค่ะ อันนี้ดาวก็จะรดเป็นคุณนายตื่นสายหรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ หลายๆคนก็เรียกหลายแบบนะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ตื่นค่ะ รดไปเลยนะคะ สูตรนี้ทำให้พืชผักของเราแข็งแรงป้องกันเพลี้ยแมลงแล้วก็พวกมดต่างๆ และยังช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งรากด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโป๊ยเซียนของดาวนะคะ ดอกก็ยังเยอะอยู่นะ แดดแรงมากๆเลยกับตรงนี้ค่ะ นี่ก็เป็นตะไคร้ที่ปลูกไว้นะคะ ตั้งแต่ทำคลิปที่เดาวิธีการปลูกตะไคร้ด้วยต้นเดียวให้เป็นกอใหญ่ๆแบบนี้ได้นะ
แชร์วิ
ก็อยู่จนมาถึงตอนนี้เลยค่ะ กอใหญ่งามและถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยเราก็เก็บวางไว้ที่ร่มค่ะ สามารถนำไปใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูได้นะคะ ง่ายสะดวกแล้วก็ได้ผลดีมากๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ